CyberScan นะคะ คือนวัตกรรมใหม่ที่จะเปลี่ยนโลกการทำงานการเรียนและก็ชีวิตประจำวันของคุณนะคะ ด้วยสแกนเนอร์แบบพกพาค่ะ
พกพาได้ง่ายใช้งานสะดวกลดเวลาการทำงานสแกนเนอร์เอกสารนะครับผมตัวนี้ได้ทุกที่ทุกเวลาคุณจะมีความสุขกับชีวิตและการทำงานมากๆเลย สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่ายินดีที่จะได้แนะนำในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆที่เหมาะกับทุกคนที่ต้องการทำงานเกี่ยวกับเอกสารนะครับผมรูปถ่ายต่างๆเพราะว่าในเรื่องของการสแกนจะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายและอยู่ได้ที่บ้านของคุณมันจะเป็น
ค่ะ อืม
item ใหม่ในบ้านคุณแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ Cyberdict นะคะ บริษัทที่คิดค้นพัฒนาสื่อการศึกษานะคะ ก็ได้ทำในเรื่องของสแกนเนอร์ที่คุณสามารถพกพาไปได้นะคะ ต้องบอกว่าประสบการณ์ที่ยาวนานมากว่า 17 ปีวันนี้นะคะ สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ที่จะมาช่วยทำให้ย่นระยะเวลาการทำงาน ย่นระยะเวลาการเรียนของคุณเนี่ยให้สั้นขึ้นด้วย
ใช่แล้วครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรก็เป็นยุคดิจิตอลไปหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแหละมันจะเป็นยุคดิจิตอลแบบพกพาแล้วก็ง่ายในราคา
ค่ะ
4,990 บาทที่เรานำเสนอคุณผู้ชมเป็นแพ็คที่มีเฉพาะที่ True Select และให้
ใช่แล้วค่ะ
memory ไป4 GB อีกด้วย
และที่สำคัญราคานี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าผ่อนได้ด้วยนะคะ 0% นานถึง 6 เดือน เพราะฉะนั้นอย่าช้าเลยค่ะ
นวัตกรรมใหม่ที่จะมาเปลี่ยนโลกของคุณทำงานได้สะดวกขึ้นเรียนหนังสือได้สบายกว่าเรื่องเอกสารในบ้านจะกลายเป็นเรื่องกล้วยๆกับสแกนเนอร์ CyberScan แบบพกพาใช้งานง่ายพกพาสะดวกสแกนได้ทุกที่ทุกเวลาในโปรโมชั่นราคาสุดคุ้มมีที่นี่ที่เดียวที่ True Select
I like it. Party, caramba, fiesta, forever. Girl, please excuse
วันนี้เราบอกว่าเราจะนำเสนอสแกนเนอร์ใช่ไหมครับแล้วสแกนเนอร์อยู่ไหนครับคือ
ค่ะ อยู่ไหนคะ
เล็กมาก
อยู่นี่
อยู่แค่นี้เองแล้วคุณผู้ชมเห็นว่ามันไม่ได้เสียบสายอะไรถูกต้องใช่ไหมครับผมคือเราบอกว่าเรามีสายให้คุณผู้ชมแต่ว่าเรานำเสนอคุณผู้ชมแบบว่ามันสามารถเป็น
ค่ะ
portable ที่คุณผู้ชมสามารถเลือกใส่ถ่านเองได้แบบนี้แบบถ่าน AA 6 ก้อนนะครับผมแล้วคุณก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อและเริ่มทำงานสแกนแล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
memory ทุกอย่างเนี่ยใส่ในเครื่องเดียวโดยที่คุณไม่ต้องต่อคอมพิวเตอร์เลย
โอ้โหเรียกได้ว่าสะดวกมากๆ แต่ว่าถ้าอยากจะสะดวกมากกว่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ใช่
ถ้าเกิดอย่างเราๆนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมคะ
ครับ ใช
จะพกไป่แบบนี้ก็อาจจะกระเป๋าเนี่ยอาจจะใส่ไม่ได้นะคะแต่คุณผู้ชมก็สามารถแกะออกมาได้เลย
ถูกต้อง
เห็นไหมคะ
โอ้โห
พกแค่แท่งสีแดงๆแบบนี้เข้าห้องสมุดเข้าห้องเรียนได้เลยไปทำงานพกไปต่างจังหวัดใส่กระเป๋าเดินทางนี้เรียบร้อยง่ายมากโดยการที่มันจะสแกนตรงไหนนะคะ
ครับ โอ้ โอ้ perfect มาก
ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี
เห็นไหมคะว่ามันจะมี่แท่นแก้ว มันก็จะแค่คุณนะคะวางไปนะคะ
ครับ
บนหนังสือหรือบนกระดาษที่อยากจะสแกน
ครับ
ก็ได้ทันทีเลย
ใช
ซึ่ง portable แบบนี้คุณผู้ชมคะไม่ต้องใช้แบบว่าสายปลั๊กเสียบเลย
่ ใช่แล้ว
ใช้แค่ถ่าน 3 ก้อนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดให้ดูอยู่ตรงนี้
ครับ เป็นฐาน AAA ตอง A นั่นเอง ใส่ 3 ก้อนใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียบคอมพิวเตอร์
คือง่ายมากๆอ่ะ
สุดยอดเลยแหละครับ
และที่บอกว่าไม่ต้องเสียบคอมพิวเตอร์บางทีไม่สะดวกใช่ไหมคะมันมี
ใช
memory card เสียบไว้ให้อยู่ตรงนี้
่ เป็น SD SD มันอยู่ตรงนี้ครับ เรามีช่องที่ใส่ SD card เอาไว้ให้กับคุณผู้ชม
ค่ะ
micro SD card ตรงนี้เนี่ย คือต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยสแกนเสร็จหยิบไปใส่มือถือก็ได้
ค่ะ
ใส่คอมพิวเตอร์ของคุณก็ได้
หรือว่าใส่แท็บเล็ตก็ได้
ใช่ คือแค่นี้เองทุกอย่างในงานสแกนก๊อปปี้ต่างๆนะครับผม
ประมาณนี้ ค่ะ
มันจะเสร็จได้ด้วยตัวเอง แล้วต้องบอกก่อนว่ามันสามารถทำให้สแกนได้กับกระดาษไซส์ไหนบ้าง มันได้ทั้ง A4 A5 5R นะครับ
ค่ะ
4R 3R
คือ
ก็คือตั้งแต่กระดาษแบบประมาณไซส์เอกสารธรรมดาจนถึงรูป
รูป
1 นิ้ว
อ๋อใช่รูปสมัครงาน
อ๋ อใช่รูปสมัครงานก็สแกนได้
นะคะไปจนถึงกระดาษ A4 ได้หมดเลย
สุดยอดไหมครับโห
ใช่แล้วค่ะ อันนี้คุณผู้ชมคงอยากจะเห็นแล้วว่ามันทำงานยังไงมาดูตรงนี้เลย
ใช่
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเครื่องสแกนแบบเก่าๆที่มันทั้งใหญ่แล้วมันก็เทอะทะโต๊ะทำงานมาก
มาดูกันต่อ ครับ
จนบางทีเดี๋ยวนี้บางบ้านเนี่ยโต๊ะทำงานคือโต๊ะทานข้าวถูกไหมคะ จะยกแบบมาเก็บเนี่ยมันอาจจะลำบากใช้ตัวนี้สิคะ
ครับ ใช่
ยกเก็บมาวางง่ายๆ
โอ้ ดูไซส์ก่อน ดูไซส์ก่อน โอ้โห แบบคุณจะเอาอันไหน แบบนี้เนี่ยคือ
ใช้งานได้เหมือนกัน
มันไซส์ใหญ่ประมาณคือที่รีดที่รองรีดผ้า มันใหญ่มาก
แล้วคุณผู้ชมค่ะเล็กขนาดนี้ก็ยังได้ภาพคมชัด
ครับ
ซึ่งคุณสามารถไปทำงานในคอมพิวเตอร์
ใช
ได้เลย
่
ต้องบอกว่าถ้าเกิดเครื่องแบบนี้จะสแกนแผ่น
ถูกต้อง
2 แผ่นอะเราก็สนุกเฮฮา
ครับยังพอได้
วางไปตืดเอาออกมาใช่ไหมคะ
มันต้องรอดู preview ด้วยสแกนเนอร์แบบเก่า ใช่ไหมแล้วคือคุณก็เปิดปิดฝามันจนกระทั่งปีกมันจะหัก
แล้วเหมือนต้องกะอะ
ข้อต่อมันจะเสียโอ้
แล้วเหมือนต้องกะว่าเอ๊ะมันตรงกลางไห่มมันริมดีหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมขา
ใช ถูกต้อง
4-5 แผ่นโอเคเราไหวแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกองขนาดนี้คุณผู้ชมไหวไหมอะต้องเปิดปิดนี่กล้ามขึ้นเลยนะ
ครับ นี่ประมาณว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสแกนเนี่ยคือเราเทียบกันเกือบเป็นวันๆนะกว่าจะเสร็จนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะแต่ว่าไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเรามีเครื่องจิ๋วแบบนี้แต่ว่าแจ๋วมากๆเลยนะคะจาก
ใช่ ครับ
CyberScan นะคะคุณผู้ชมแค่เปิดเครื่องค่ะพี่ไฮ
กดเปิดตรงนี้กดค้างเอาไว้เท่านั้นเครื่องมันก็จะบอกว่าตรงนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
standby เอาไว้แล้วนะครับ
ถูกต้อง
ตรงนี้ เราหยิบให้คุณผู้ชมเห็นว่าตรงนี้เนี่ยพอมันมี display แบบนี้คุณสามารถเริ่ม feed กระดาษได้เลย ซึ่งมันเป็นระบบ auto feed อีกด้วย
ใช่
เริ่มได้เลย
การ feed กระดาษก็แค่เอาหัวที่คุณผู้ชมจะใช้หน้านี้ใช่ไหมคะ
ครับ
คว่ำลงไปนะคะ แล้วก็เครื่องเนี่ยมันก็จะ feed ทำงาน เห็นไหมคะ ก็ปล่อยทิ้งไว้ มันก็จะไหล auto เลย
auto ใช่
นี่ปุ๊บ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยภาพมันก็จะออกมานะครับตรงนี้เนี่ยว่าตรงนี้คุณ
เป็นแบบนี้ ค่ะ
preview ดูได้แล้วว่ามันงานเข้าแล้วนะไม่ error สแกนถูกต้องผ่าน perfect ทุกอย่างเลย แล้วก็คุณ feed ไปเรื่อยๆ มีหน้าที่แค่ feed ไปเรื่อยๆ เท่านั้นเอง ภาพมันก็จะออกไหลออกมาเรื่อยๆ แบบนี้คือคุณใช้เวลาในการ feed 1แผ่นเนี่ย6วินาทีเท่านั้นเอง
โอ้โห
สุดยอด
เร็วมาก ๆ เลย นี่ขนาดไซส์ A4 ยังเร็วขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณพกไปทำงานข้างนอกอย่างเช่นเซลแมนนะคะไปขายประกันหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องใช้หลักฐานเอกสารอย่างเช่น
ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง
บัตรประชาชน
ครับ
จะไปหาที่ถ่ายเอกสารตามต่างจังหวัด
ถูกต้อง
บางทีอยู่ไกลโพ้น มันไม่มีนะคะ
อ๋อ
เราทำยังไงคุณก็พกเครื่องนี้ไปแล้วก็ปรับมานะคะ
ครับ ปรับมานะครับผมสำหรับเรื่องกระดาษของสำเนาเอกสารแบบเรื่องของบัตรประชาชนก็ใช้ขนาด
ประมาณ 5R
5R นะครับผมสามารถที่จะลงไปฟีดผ่านได้เลย
ค่ะ แล้วก็
ลองดู
อันนี้คว่ำลงไปนะคะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะฟีดนะคะ
ฟืบลงไปอัตโนมัติ
ออกมาแบบนี้
ภาพก็ออก preview เรียบร้อยเดี๋ยวผมกดให้ดูมีภาพ preview ออกมาเลยนะครับผมนี
ค่ะ ตรงนี้
่เองเป็นรูปนี่เห็นไหมครับบัตรประชาชนผมเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมก็เลยมั่นใจได้ว่าคือตรงนี้เนี่ยโอ้โหบัตรประชาชนก็ได้แต่ถ้ารูปเล็กขนาดสมัครงานล่ะ
บัตรประชาชน ถ้าเกิดว่าคุณอยู่บ้านพรุ่งนี้ต้องสมัครงานและลืมส่ง
ครับ
สแกนจากที่บ้านไปสิคะ
ปรับไปเป็นขนาด 3R เลยครับสแกนลงไปใน
แล้วก็ปรับไปที่ 3R
cyberscan ได้
ปุ๊บ <laughs> ออกมาแล้ว
ปั๊บเสร็จแล้ว
รูปพี่ไฮก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่
นะ สุดยอดเลยลองดู
ตรงนี้เนี่ยทิวขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้เห็นดูนะครับผมว่ามันก็มีรูปออกมาแล้วโหลดอยู่ในคอมพิวเตอร์ชัดแจ๋วเลย
ค่ะ ชัดแจ๋วเลยจริงๆค่ะ
คือความละเอียดเนี่ยได้ถึง 900 dpi คือ dot per inch เลยนะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหสุดยอด
และถ้าเกิดว่าเรานักศึกษาไปอยู่ในห้องสมุดล่ะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
จะเอาหนังสือออกมาถ่ายเอกสารบางทีก็ลำบากขี้เกียจลุกกลัวกระเป๋าหายนู่นนี่
ถูกต้อง
และถ้าเกิดว่าเจอหนังสือบางทีเนี้ยเก่าๆ บางทีเราก็ไม่อยากจะยกเพราะว่ากลัวหนังสือหรือว่ากระดาษมันขาดใช่ไหมคะไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพราะว่าเราจะพกมานะคะเดี๋ยวเมย์หยิบอันนี้มาก่อน
ครับ ใช่ ครับ เดี๋ยวเมย์หยิบตัว Handy ออกมาแล้วก็สามารถที่จะมาพร้อมทำงานได้เลยครับทำยังไงล่ะ
นะคะ ก็แค่กดปุ่มตรงนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ไปที่คำว่า
ค้างเอาไว้ สแกน
สแกนขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ง่ายๆขึ้นแล้ว
แล้วก็ทาบไปค่ะคุณผู้ชม นะคะ จากด้านนี้ปุ๊บ
ครับปึ๊บ
แล้วก็ลาเลื่อน
เลื่อน ได้เลยทันทีที่คำว่าสแกนขึ้นกดเลื่อนได้เลยแล้วค้างเอาไว้ที่ที่มันเสร็จแล้วกดสแกนเหมือนเดิมเพื่อที่จะหยุดมันว่าสแกนถึงไหน
จบ นะคะ มันก็จะขึ้นมาพรีวิวตรงนี้
กดปุ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมีหน้าจอที่แสดงผลเมื่อสักครู่นี้ textbook มันก็จะอยู่ในเรื่องของ Memory
ถูก ต้อง
micro SD card เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ ก็จะเปลี่ยนหน้าทำได้เลย ซึ่งคุณผู้ชมค่ะ บางทีเราเจอหนังสือดีๆ
ครับ
น่าอ่าน น่าใช้ ก็สามารถเซฟเข้าไปได้เลย
ใช่ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าถ้าเกิดว่านี่คือ
ค่ะ
textbook แบบเล่มยังใหม่อยู่ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นหนังสือเก่าๆ คือคุณไปดึงไปเปิดไป
อุ้ยขาดนะแค่พี่หายทำแค่นี้ก็ดูจะขาดแล้วอะ
นี่อย่างเงี้ยแล้วคุณก็พลิกหน้าเปิดพังก่อน หนังสือห้องสมุดเนี่ยถึงพังกันบ่อยๆครับ
ใช่ อุ้ย แล้วแนะนำเลยสำหรับใครที่กำลังจะไปเรียนต่อ เมืองนอกค่าถ่ายเอกสารแพงมากค่ะคุณผู้ชม
ใช
หนัง่สือดีๆ เมืองนอกมีเยอะมาก ใช้แบบนี้สแกนไปเลย
ถูกต้อง เดี๋ยวนี้มันเป็นระบบ paperless หมดแล้วรวมไปถึงนอกจากเอกสารเนี่ยคุณแม่บ้านสามารถใช้ได้เพราะว่าคุณมีความหลังในเรื่องของรูปเมื่อวันวาน
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าคุณแม่บ้านมีรูปเก่าๆในวันวานครับผมต้องบอกได้เลยว่าคุณแม่บ้านก็อยากจะเก็บเอาไว้ใช่ไหมล่ะครับผมแต่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
วิธีการแบบเดิมๆคือใช้ตัวสแกนเนอร์เครื่องใหญ่แล้วก็เอารูปมาตั้งวางแบบนี้จัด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 แล้วคุณก็ต้องไปนั่ง preview crop ภาพอยู่ในคอมพิวเตอร์เสียเวลามากแล้วถ้าเกิดว่าคุณปล่อยมันไว้เนี่ยภาพมันจะ
นั่งครอปอีกอ๋อ ค่ะ
fade สีออกไปกลายเป็นภาพคุณเนี่ยมันก็เก่าไปตามกาลจนเสีย แล้วก็ไม่มีรูปให้ดู
อาจจะจำหน้าไม่ได้แล้วนะ
จำไม่ได้แล้วว่าป๊าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าวันนี้ครับผมคุณเพียงแค่เอาตัว
ค่ะ
CyberScan มานะครับผมแล้วก็เอารูปของคุณเนี่ย feed ผ่านลงไป ฟืบ
ได้ออกมาแล้ว
ได้ออกมาภาพ preview ได้รูปที่ 2
ก็จะมาพรีวิวตรงนี้ นะคะ รูปที่ 2ไปเลย
ปึ๊บ นี่โดยประมาณละกันผมทำให้คุณผู้ชมได้ดู 2 รูปนะครับผมแล้วก็ถามว่าตรงนี้เนี่ยเราจะหยิบมาตัว micro SD ตรงนี้เนี่ยกดออกมาขออภัยฟ้าผมหยิบ micro SD ครับเล็กมากๆเลยด้วยแล้วก็เวิร์บ
แต่ว่าจุได้เยอะด้วย
4 จิกะไบต์นะครับผมแล้วก็คุณผู้ชมเอาไปเสียบกับแท็บเล็ตเพื่ออะไรครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาไปแชร์ในโซเชียลมีเดียได้ในทันทีแบบนี้สำหรับเรื่องของแท็บเล็ตตอนนี้เนี่ยคือเดี๋ยวนี้เขาต่ออินเทอร์เน็ตกันหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ส่งอีเมลส่งงานได้ทันทีเลย
ปึ๊บ
แม้ว่าจะอยู่ไกลนะคะ
แล้วก็ตรงนี้คุณกดแกลเลอรี่ขึ้นมาใช่ไหมครับ มันก็จะมีภาพที่เพิ่งสแกนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ รูปเด็กน้อย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคุณเอาไปแชร์ในโซเชียลมีเดียได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราต้องบอกเลยครับผมว่ามันเป็นในเรื่องของ paperless กันหมดแล้ว และทุกอย่างมันออนไลน์เป็นดิจิตอลหมด
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของความสะดวกรวดเร็วและไร้สายเป็นเหตุผลที่คุณต้องใช้ CyberScan ในวันนี้ด้วย
ถูกต้องและอีกเหตุผลหนึ่งที่เราเพื่อนๆนะคะนักเรียนนักศึกษาชอ่บมากหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานกับเอกสารเนี่ยต้องมาดูทางนี้เลย
ยอด ครับ ใช ครับ
ต้องบอกว่าเป็นฟังก์ชันที่เมปลื้มมากๆ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณมีแผ่นเอกสารอยู่1แผ่น
ครับ ครับ
และก็อยากจะพิมพ์เหมือนกันในเอกสารเลยทำยังไงคะก็มานั่งพิมพ์มา
นั่งพิมพ์เองอาศัยเพื่อนที่พิมพ์เร็วที่สุด
<laughs> มีวิธีเดียว คือไปจ้างเขาพิมพ์หรือไม่ก็ต้องนั่งพิมพ์เอง
ครับ
แต่วันนี้ไม่ต้องแล้ว
ใช่เหนื่อยมาก
เพราะว่าตัวสแกนนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถ
ครับ
convert เป็น Microsoft Word แล้วก็เป็น Microsoft Excel ได้
นั่นแปลว่าคุณไม่ต้องพิมพ์เองแล้ว
ถูกต้องค่ะ แล้วเดี๋ยวทำยังไง คุณผู้ชมเพราะว่าเราในนี้นะคะ เรามีข้อมูล OCR เป็นซอฟต์แวร์ที่จะช่วยทำหน้าที่
ครับ
convert งานของคุณเนี่ยให้ทำงานได้แก้ไขได้นะคะ
แค่นี้คุณเอาไป install ได้ ง่ายๆด้วยตัวคุณเองกับคอมพิวเตอร์ที่บ้านแล้วก็สามารถเริ่มฟังก์ชันในการสแกนนะครับเอกสารแล้วแปลงให้เป็นไฟล์
ใช่แล้วค่ะ
Microsoft Word ได้เลย
ถูกต้องค่ะ และตอนนี้พร้อมแล้วนะคะเราก็เอาด้านที่เราจะเอาหน้านี้ใช่ไหมคะ
ครับ
คว่ำหัวลงไปนะคะ
ครับ ทิ่มหัวลงไปในเครื่องแบบนี้ให้มัน feed กระดาษลงไปนะครับพอ
อึ๊บ
feed กระดาษเสร็จแล้วเนี่ย
เห็นไหมคะ มันก็
มันก็จะแสดงผลอยู่ในคอมพิวเตอร์ของคุณ
ถูกต้องได้ผลแล้วนะคะคุณผู้ชมจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาทำ Microsoft Word ยังไง
ครับ
ก็แค่ลากนะคะใช้เมาส์ลากธรรมดาเลยให้เป็นขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่รูปกรรไกรเพื่อที่จะตัดเสร็จปุ๊บไปที่คำว่า
ครับ
OCR ตรงนี้
ครับ
นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่เป็นชื่อเมย์แบบนี้นะคะ แล้วก็กด Save
เซฟแค่นั้นเอง
หลังจากนั้น รอให้เครื่องประมวลผลแป๊บเดียวจริงๆเห็นไหมคะเสร็จแล้วกดโอเค
ครับ อ่ะไฟเพิ่งมานะเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ
ให้ขึ้นคำว่า successfully ก่อนนะคะ กดโอเคหลังจากนั้นเราก็จะเจอว่าไฟล์เราเนี้ยจะอยู่ในหน้า
ครับ
desktop
ใช
นะคะเราก็เปิด
่
Open เลย เห็นไหมคะว่ามาแล้ว โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยสุดยอดฉันไม่ต้องมานั่งพิมพ์แล้ว
ไม่ต้องไปจ้างเขาพิมพ์แล้ว
และอย่างที่บอกว่าคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนนะคะ อย่างเช่นเป็นสีได้เราเป็นแท็บ
ครับ
เห็นไหมว่าปกติเราทำได้ไหม ไม่ได้นะโอ
ไม่ได้ แล้วก็ต้องบอ้กเลยนะครับผมว่า
พิมพ์เปลี่ยนเองได้
เราสามารถให้คุณผู้ชมนะครับผม
พิมพ์ได้เลย
ครอบแล้วก็สามารถที่จะแปลงนะครับผมในเรื่องของภาษาเนี่ยได้ทั้งภาษาไทยอังกฤษแล้วก็มากมายกว่า 40 ตัวอักษรทั่วโลกเลยทีเดียวคือเครื่องสแกนทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะได้แค่ภาษาอังกฤษแต่เราได้
โอ้โห เห็นไหมคะ
40 กว่าภาษาทั่วโลกเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าทำให้คุณสามารถ copy งานได้อย่างเร็วมากจริงๆ
ใช่
แล้วก็สะดวกมากๆ เห็นไหมคะว่าเพื่อนๆ
ครับ
นักเรียนนักศึกษาเอาไปใช้ตัวนี้แล้วจะทำให้การทำงานรายงานทุกอย่างเนี่ยมันฉลุยและมันเสร็จเร็ว
ถูกต้องคือผมเสียใจมากที่เครื่องสแกนตัวนี้เนี่ย
ค่ะ มาไม่ทันยุคเรา
มันมาไม่ทันยุคเราเป็นนักศึกษา
โอ๊ย มันมาทันยุคเราอ่ะเธอ
โอ้ยเธอ
เสียใจด้วย
แต่ผมก็มั่นใจนะครับผมว่าทุกคนเนี่ยอยากจะได้มันติดบ้านเอาไว้เพราะว่ามันมีประโยชน์ทั้งในเรื่องของคนที่เป็นพนักงาน
ค่ะ
Office เซลแมนนักศึกษาแม่บ้าน
ไปทำงานข้างนอกไม่ได้อยู่กับที่ต้องใช้เลยตัวเนี้ย
ใช่คือพกติดไปเครื่องเล็กแค่นี้แล้วคือมันเป็นนวัตกรรมที่ต้องบอกเลยครับว่าตัวที่มันเป็น
ค่ะ
handy แบบนี้เนี่ยคือมันเป็นแนวที่คุณปาดไปแถบเดียวคือมันไม่ใช่ระบบแบบที่คุณต้องมานั่งป้าย
โอ้โหนั้นเหนื่อย
สแกนแล้วมันเหนื่อยกว่าแล้วแบบนี้เร็วมาก
ค่ะ
feed กระดาษ auto เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับ CyberDict นะครับนำเสนอ CyberScan ที่ต้องบอกว่าเป็นแพ็คที่มีแค่ True Select เท่านั้นราคา
ใช่แล้วค่ะ
4,990 บาทพร้อมกับฟรี Micro SD ให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าคุ้มมากๆและที่สำคัญราคานี้นะคุณผู้ชมสามารถผ่อนได้ด้วย 0% นานถึง 6 เดือน
โอ้โห
นี่
สนับสนุนการศึกษาของน้องๆทุกคนเลย
โอ้ยเดี๋ยวป๋าหายจัดให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณเล็งเห็นประโยชน์ของเวลาของคุณผู้ชม
<laughs> ครับ
แล้วก็ความสำคัญในเรื่องการทำงานเอกสาร หรือว่าแม้กระทั่งอยากจะให้ลูกๆเนี่ยได้มีเวลาพักผ่อนมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องมานั่งพิมพ์รายงานให้เยอะแยะ
ครับ
แบบนี้โทรมาได้เลยนะคะ ที่ 02-688-6688 ค่ะ
688 6688 work มากๆครับกับ CyberScan ที่คุณเห็นไปแล้วว่าใช้งานได้ง่ายง่ายขนาดเล็กๆน้ำหนักเบามากสแกนเอกสารได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างที่คุณต้องการครับ
ลดเวลาในการทำงานนะคะ ด้วยความเร็วในการสแกนเพียง 6 วินาทีเท่านั้นค่ะ
กับเทคโนโลยีที่เรียกว่ามันเป็นเทคโนโลยีในการแปลงตัวอักษรให้มาเป็นไฟล์ Microsoft Office Word แบบนี้เนี่ย OCR เนี่ยคุณสามารถทำได้เองที่บ้านเลยด้วย
ใช่แล้วค่ะ ตัวสแกนสามารถแยกออกจากเครื่องได้สะดวกพกพาไปได้นะคะ แล้วก็สามารถสแกนโดยที่ไม่ทำให้หนังสือเสียรูปทรงค่ะ
แล้วคุณเลือกไฟล์ได้ทั้งเป็น JPG นะครับผมหรือ PDF ได้ด้วยแล้วก็บอกเลยครับว่าความละเอียดสูงสุดเนี่ยได้ถึง 900 dpi เลยทีเดียว
รับประกันนานถึง 1 ปีเลยนะคะ โดย CyberDict Technology ค่ะ ที่มีศูนย์บริการทั่วประเทศค่ะ
คุณยังใช้สแกนเนอร์แบบเดิมๆที่ใหญ่เทอะทะอยู่หรือเปล่า สแกนเนอร์ขนาดใหญ่ซึ่งใช้งานยุ่งยากและมีข้อจำกัดหลายอย่างในการสแกน ปัจจุบันนี้ด้วยนวัตกรรมล่าสุดของสแกนเนอร์แบบพกพา CyberScan ที่มีน้ำหนักเบา กระทัดรัด และสวยงามทำให้คุณสามารถสแกนเอกสารหรือรูปภาพได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลา CyberScan สามารถใช้งานนอกสถานที่ได้ เพียงแค่ใส่แบตเตอรี่และ micro SD card เพียงเท่านี้คุณก็สามารถสแกนเอกสารหรือรูปภาพได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลา ใช้สแกนสำเนาเอกสารและนิตยสารต่างๆ ได้อีกด้วย เพียงแค่ต่อสาย USB เข้ากับตัวเครื่อง คุณก็สามารถดึงภาพไปใช้ได้ทันที ฟังก์ชันสแกนภาพและ OCR ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงาม พกพาสะดวกและใช้งานง่าย เพียงต่อกับคอมพิวเตอร์ ไม่จำเป็นต้องใช้ memory card และแบตเตอรี่ คุณก็สามารถใช้ฟังก์ชันสแกนและ OCR ได้ การใช้งานแสนง่าย เพียงกดปุ่มและทำการสแกน ภาพจะปรากฏขึ้น คุณสามารถตัดแต่งภาพและบันทึกในสกุล JPEG แล้วทำ OCR ต่อได้ทันที โปรแกรมจะแปลงภาพของตัวอักษรให้เป็น Word Excel หรือ Text ซึ่งสามารถแก้ไขโดยไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ใหม่ คุณจะทำงานง่ายยิ่งขึ้นกับ CyberScan สแกนเร็วทันใจได้ทุกที่ทุกเวลา
วันนี้นะคะคุณผู้ชมเหตุผลง่ายๆ ที่คุณต้องรีบซื้อแล้วก็เป็นเจ้าของ CyberScan มีอะไรบ้าง
ข้อแรกเลยครับคือคุณจะได้ความสะดวกสบายกับนวัตกรรมใหม่ให้คุณสแกนเอกสารและรูปภาพได้ทุกที่จริงๆทุกเวลาด้วย
และที่ True Select ก็มีที่เดียวที่ให้ราคาพิเศษกับคุณลูกค้านะคะ และราคาถูกกว่าที่อื่นๆแน่นอนค่ะ
รีบเป็นเจ้าของนะครับผมแล้วก็พบกับมิติใหม่แห่งการทำงานและการศึกษาได้แล้วกับ CyberScan
พร้อมแล้วโทรเลยนะคะ ไม่ต้องรอเพราะว่าของดีแบบนี้ต้องรีบเป็นเจ้าของค่ะ
วันนี้นะครับต้องบอกเลยครับพิเศษจริงๆนะฮะลดจนคุณต้องแปลกใจจากปกติคุณอาจจะไปเจอข้างนอกอยู่ 5,900 วันนี้เหลือแค่ 4,990 แล้วก็ต้องบอกว่าไม่หมดแค่นั้นจริงๆครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วลดราคาให้และเรายังให้เพิ่มไปอีกสำหรับ Micro SD 4 GB ค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าของได้ง่ายๆจริงๆนะเป็นการสนับสนุนการศึกษาด้วยการผ่อนชำระได้ 0% นาน 6 เดือนเพียงเดือนละประมาณ 832 บาทเท่านั้นเอง คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับผมว่าให้
ค่ะ
CyberScan เนี่ยไปตั้งเอาไว้สวยๆอยู่ในบ้านของคุณเครื่องเล็กแค่มือผมจับแค่นี้น้ำหนักเบามากๆแล้วคุณสามารถทำงานแบบไร้สายไม่ต้องต่อกับคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะเก็บทุกอย่างไว้ในหน่วยความจำ
ค่ะ
micro SD ได้